มาพบกับพวกเราอีกแล้วเหรอไม่ได้แล้ว
เอาแล้วเหรอ
มาพบกับเออเอาแล้วมาพบกับพวกเราอีกแล้วครับเพจของเรา
เพจยังเหงาออกครับผม วันนี้พวกเราจะมา นี่ครับห้องวีดว่าไอ้ที่หมักไว้เนี่ย มันคืออะไรกันบ้าง
ไม่อาจจะสงสัยอะว่าคืออะไรเออสัตว์ดองนะลูกแต่ที่จริงแล้วมันคือยาดองครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกัน อาจารย์เขาหมักไว้ นี่ อันแรก
เฮ้ยเดี๋ยวนี้สัตว์ร่วงไอ้สัตว์
มันชื่อปลาอะไรวะ
อันนี้กระเบนกระทืบโลง
เขาเขียนปลาโดนัทไอสัตว์
เอาเอาโดนัทกระทืบโลง
กินแล้วหัวมันจะแหลมอย่างเงี้ยนะ
ชิมไหมจะชิมไหม
ขีเนี่ยเปิดแรกติดกาว
อันนี้เอาอันอื่นนะอันนี้เป็นปลาส้มปลาส้ม หนองมนนะฮะปลาส้มปลาส้มหนองมนเออปลาส้มหนองมนเอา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 วันนี้มีดารารับเชิญ ดารารับเชิญครับวันนี้ มาที่ นี่ครับ อะไรนะชื่ออะไรมิ้นมิ้นเอามีคนมีคน มามาดารารับเชิญสองคนครับวันนี้ดารารับเชิญสองคน
สวยก็เลยสวยกับขี้เหร่เป็นของคู่กันนะ
อย่าอย่าขำนี่
ไอ้เหี้ยบัง
เออนี่แล้วมิ้นรู้หรือเปล่าครับว่านี่คือโถ อันนี้คือโถอะไรฮะ
โถหมักไง
ชื่อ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 
ผมว่าผมรู้ผมรู้
มันขาด
ปลาไหล
นี่
นี่ทีเด็ดเลย
อันนี้ของจริงฮะ
ทีเด็ดเลยครับ งูงูเหี้ยอะไรวะ
อันนี้โดโดไม่รู้รู้ล้มอะ
นี่ทั้งโดดทั้งยาว ทั้งโดดทั้งยาว
ยาวอย่างกับตัวงูเลยดู
เฮ้ยจะไปไหนเนี่ยเราเชิญเราเพิ่งมาปิดรายการก่อน เข้ามาแล้วอ่ะ เออ นี่นี่ก็เป็นสุดยอดสมุนไพรครับ มันไม่ใช่ของวิทยาศาสตร์อะไรหรอกไปนั่งเรียนง่วงก็เปิดชิมได้นะฮะ
จริงๆมันเปิดไม่ได้มันติดกาวผมก็บอก
เปิดได้
เปิดได้
นักเรียนที่มาเรียนห้องนี้จะรู้ว่า ทุกคนจะไม่มีใครหลับเลยครับ
มีของดี
เพราะทุกคนจะได้ชิมทุกคน
เข้า
ของดีอยู่ด้านหลังห้องอ่ะ
เฮ้ยปิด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 ก่อน
อีมิก
แต่ว่าตอนกลางคืนมันมีชีวิตครับ
ปัญญาอ่อนแล้ว
เริ่มไร้สาระแล้ว
จิ้งจกในห้องนี้จะไม่มีสักตัวเลย มันจะออกมาหากิน
กูนึกว่ามึงจับกินไอ้เหี้ย
เปิดฝาออกมาหากินได้
โอเค งั้นพวกเราขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะฮะเพจของเรา
เตรียมตัวครับ คลิปหน้า มาลองกองแกงครับผม
เจอกัน
หัวหน้าเพจจะ cover เพลงนี้
bye bye ค่ะ เจอกันใหม่
ฝากติดตามด้วยครับ เด็กคงออกไปครับ
จริงพี่ดิ
ทำไมต้องท่านี้วะ
ไม่รู้อ่ะ มันพาทำไม่ทำตามมันมา
ฮะ
โอเคครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ชิมได้นะฮะ.